อ่าครับ
เอาละครับจากเมื่อกี้เนื่องในโอกาสที่มัน
ก็ กระตุกไปหมาดๆก็จะกระตุกอีกแล้ว
แต่ คอมก็กระตุกเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกระเบิดไปแดกเอาน้อยหนาไปกินเฮ้ยไม่ได้แดก
เฮ้ย เออในพวกเราเพิ่งสร้างมาใหม่ครับเลยเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ถ้าตัวเก่าพวกเรานี่ก็ใช้ได้อยู่
อืมรู้เรื่องอะรู้เรื่องอะ
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
เฮ้ยไม่ได้แดก
ยืนให้ยิงทำไมครับคุณโง่เปล่า
ไม่ได้แดกโอ้โห มีโอ้โหแม่งสองสามขีดมีแคนนะยันเด้
อะไรอุลตร้าแมนรู้จักอุลตร้าแมนเขาจะเป็นพวกแบบอ่า
อันนี้ก็อัดในพีบีนะครับถ้าด่าใครด่าความผมกากก็
อืมทำไมเอายิงไม่ออกใส่จัตุคามแน่เลยครับเนี่ยแม่งใส่จตุคามครับเลยยิงไม่ออก
อะไรนะเอ็มเอาคำขวัญเราให้ดูดิ
อ่า มองตีนพี่ไม่น่ามองตีนพี่ไม่ว่านะครับมองหน้าเจอตีนครับผม
คำขวัญจะเคยยิงดิ
ระเบิด
ไม่ได้แดก
ฮัลโหล อู้
ฟันดิไม่ได้แดก
อู้ระเบิดตายโอ้ยโอ้ยแล้วที่กูคือคือคือ อ่าขอโทษด้วยนะครับ บังเอิญมันเป็น คำขวัญเฉพาะตัวที่เวลาเราเล่นเกมเรา ไม่เป็นไรครับผมจะร้องเพลงปลอบใจคุณเอง ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นมีดาว
ตลกมึงจะเบียดหาพี่เหรอ
เอ้ยหลังครับยิงแม่ง
ไม่ได้แดก
เต็มที่ครับเขาโปรนะครับนี่คุณรู้เปล่าเขาโปรยิงไกลครับนี่นะครับ
ไม่ได้แดก
ไม่ตายครับปาระเบิดไป
มีด้วยโปรยิงไกล
อืมเดี๋ยวคุณดูก็รู้ว่าโปรยิงไกลเป็นไง
ก็ยิง
เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยครับไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกนั่นน่ะลอยแม่งเลยแม่งลอยหรอก
ไม่แดก ไม่แดก ตีหน้าเดี๋ยว
โอ้ยอ่ะ
งง เป็นเล่นรหัสใครครับรหัสผมหรือรหัสคุณ
โซจ้าดีกว่าครับ
รหัสหนึ่งหนึ่งเปิดกดด้วยนะครับ
เออขอเล่นโซจ้าก่อนกูจะลงชแนลครูครับ
อ๋อแล้วครับ งั้นก็ใช้แนวของผมโอ้โหตัว จริงดิ ให้ช็อตดีเอ็มภารกิจจะได้เสร็จสิ้น
มึงทำไมกูระเบิดเยอะมึงทำไมมึงต่อยกูใจไหมมึงรู้ไหมกูเป็นใต้นะกูเป็นใต้นะคนลูกใต้
คนตายคนตาย
คนใต้ยิงยิงหัวแตกนะ
ล่าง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 ว่างล่างว่าง
ไหนวะ
ล่างว่างโบกดิเจ้าแท็กซี่ว่างไม่โบกเอายิงเดียว
อู้ใส่จัตุคามยิงไม่ออกอืม
ยิงให้โดน
ใส่จตุคาม
ยิงให้โดนโอ้โหไม่ตีหน้า
นี
โอ่้ย
อย่างนี้เขาเล่นกันอย่างนี้ครับโอ้ย
หัวไม่แตกว่ะเฮีย
โถ่เมื่อกี้หมวกหลุดแล้วเห็นไหม
แต่เสียงแต่เสียงแม่งบลุ่มมาเลยอะ
นี่
นี่ไง
นี่นี่เขาเล่นกันอย่างนี้
ไม่ตายเลยเหรอสิบเอ็ด ไม่ควงอะพี่รอป้อมเหรอ
อู้มี ด ระเบิดครับท่านผู้ชม ผมตายเพราะระเบิดครับ
สมัครใหม่ตอนนี้ครับรีบๆสมัครเออสมัคร
หมดเขตใน
พรุ่งนี้คุณเล่น สมัครก็เว็บก็เออ
เว็บรู้ดีครับมันเป็นเกมที่ใครทั่วโลกก็รู้ครับ
เออ
คนที่ไม่รู้นี่ก็คือ
ยิงจนหมดอะเอาดิ
ไอ้พวกนี้มันกากครับมันขึ้นไม่หลอยหรอก
รอรอจังหวะ
มันไม่กล้า
อุ้ยเห็นไหม
ขึ้นมาก็ตายเลย
ไอ้เหี้ยอย่างกับเรนเดอร์เมย์สเรนดี้เลย
คุณว่าเขาโปรไหม
เออว่า จะเปิดไป มึงดูแม่งโดดดิ
ผมทำอะไรให้ดูอ่าแล้วสองนาทีสุดท้ายเราก็ขี้เกียจเล่นแล้ว
ไปดิเอ้า
เราขอตัดคลิปไปตรงนี้นะครับ ดีไหม
ไม่ดี
อ่าเราออกไปเจอต่อ ในค่ำคืนที่ฟ้าพระชายใจคน
ยิง ให้ตายให้ตายโอ้โหโอ้ยกากว่ะ เฮ้ยรหัสนี้ผมกากแล้วแหละฉายามันไม่โหดนะ
ฉายามันกะโหลกครับ
เออยศอุ้ยเฮียมันค้างยืนค้างอ่ะ
ไม่ชอบเป้านี้เลยคุณหนา
ไม่ชอบอ่ะ
คุณต้องนั่งยิงนั่นเนี่ยใช้เป้าเนี้ยรู้บอก
ใช่เหรอไม่เกี่ยวหรอมั้ง
อะไรยิงไม่ออกใส่จตุคามรามเทพ ข้างล่างเนี่ยต้องมีแน่นอนเลย
ใครมันหลอยใครมันหลอยเพื่อนกูวะ
ไม่ใช่คุณโดนลอยหลังหรอกนะ
ไม่ได้แดก
โอ้สุดยอดครับเป็นอะไรที่ Amazing มากครับ ขึ้นไปโดนลอยหัวใช่ผมล่ะ
ไม่ได้แดกอุ้ยโอ้ยไม่ได้แดก
นี่ว่าแล้วโดนลอยหลังตายหาเลยสิพวกโดนลอยหลัง
อืมเฮ้ยอ้วก
โอ้สุดยอดครับมาอยู่อะไรครับซื้อก็ เย้ดูเล่นดูเล่นเย้มืออาชีพสุดยอดเลย อ่าเดิมแล้วเดิมแล้วโอ้โหเต็มเต็มมือ
ไม่ได้แดกโอ้โห
คุณว่ามันโปรป่ะครับ
มึง อุ้ย
อุ้ย
ตายไอ้เหี้ยเปลี่ยนอยู่นั่นแหละคนดูเบื่อไหมแซ่ด
ไม่เบื่อนะคี นี่โชว์มีดนะคุณนะ
ตายห่า ยิงรอพ่อตัดเอาพ่อตัดริบบิ้นเปิดงานเหรอ
เอ้ยผม
ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอะไรวะอายุต่ำกว่าเท่าไหร่ดี
กี่ปีก็ได้แล้วแต่คุณ กากไม่ เอาโดนเบยครับ
ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่กวนตีน และชอบมาด่าคนอื่นนะ
เป็นเด็กที่ปัญญาอ่อนครับ
เออแม่ง
เด็กสมาธิสั้นครับ
ใครๆก็เกลียดนะครับเด็กพ่อแม่ไม่รักอย่างนี้ยิงดิพ่อพ่อแม่ไม่รักโดนยังไงโดนแม่ตีนะเว้ยพ่อแม่ไม่รักอะ
โอ้ แอบฟักก็ฟออะไรเก็บไฟจะติงจะ
ไปดีมึงรอมึงรอมันเกิดเหรอ
คอมกระตกสัตว์ อู้ตัวอะไรอะ อะไรระเบิดอะไร โอ้โชว์กากให้ดู เฮ้ยตองนี้นี่มัน อู้เต็มเต็มเบย เรื่องอะไรที่บอกเดี๋ยวผมจะบูให้ดูครับ
เยอะ เออดิเอ็ม
รีบอ่ะ
คนดูจักดูนะเว้ย ไม่ได้แดก
มึงมึงอึนเหรอ
โอ้
มึงอึนเหรอมึงอึนเหรออื้ออื้อ
โหสองดอกเลย เอ็ม
ก็เลื่อนเหลือสิบหกอ่ะ
เริ่มเหลือยี่สิบนาที
นี่คนสองแล้วครับจากคนสุดท้ายนะครับ
เออ โหดจริง
ดาวโฟแมนนะครับคนนี้ครับรู้จักดีเลยครับ
รู้จักอ่ะ
รู้จักครับ
ใคร
ไม่รู้ครับ
เอ้า
เอ้าก็ผมบอกรู้จักอ่ะ อะไรอะคุณเล่นอะไรคุณนั่นน่ะ
แพ้ห่านเลย
ไม่ได้ดูคลังในตำนานเวลาสมัครใหม่นะครับผม
อืม ดูครั้งในตำนาน นี่
นี่ครับคลังในตำนานเวลาสมัครใหม่ครับแต่อันนี้เป็นลุ้นเอานะครับกับพกนี่ลุ้นเอาเลยได้มา
ดูตังค์ด้วย ดูครับลุ้นมา
ตั้งเหลือนี่เองครับ งั้นเราขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ตลก
<laughs>